สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้การใช้งาน classpoint ด้วยกันอีกครั้งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมา ดูอีกหนึ่งความสามารถของตัว classpoint นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะสร้างเกมเปิดแผ่นป้ายเพื่อถ่ายภาพได้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีการเล่นอย่างไรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารับชมวิธีการเล่น เกมเปิดแผ่นป้ายถ่ายภาพนะครับที่สร้างด้วย classpoint กันนะครับ วิธีการเล่นในเกมนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะสุ่มรายชื่อของผู้เรียน นะครับขึ้นมาเพื่อเลือกแผ่นป้าย ว่าผู้เรียนคนนั้นนะครับต้องการที่จะเปิดแผ่นป้ายไหน นะครับ เราก็มาเริ่มทำการสุ่มรายชื่อกันเลยนะครับ วิธีการก็คลิกที่ Name Picker นะครับ คลิกขึ้นมานะครับอย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าการสุ่มรายชื่อมีการสุ่ม 2 แบบ แบบที่ 1 ก็คือเป็นแบบการ์ดแบบนี้ แบบที่ 2 ก็คือแบบวงล้อแบบนี้โอเคนะครับ เราก็เลือกตามความต้องการ อย่างเช่นผมต้องการสุ่มรายชื่อนะครับ ก็อาจจะทำการถาม นะครับนักเรียนที่อยู่ในห้องว่า เราต้องการภาพไหนก่อนนะครับ อยากได้ฟุตบอลหรืออยากได้อะไรก็ว่าไป อย่างเช่น อยากได้ฟุตบอลนะครับ ก็คลิกที่ฟุตบอลปึ้งขึ้นมา ก็จะได้ผู้เรียนขึ้นมานะครับ ผู้เรียนขึ้นมา 1 คน ผู้เรียนคนนี้นะครับก็จะเป็นคนเลือกว่าจะเปิดแผ่นป้ายไหนนะครับ โอเค ยกตัวอย่างเช่น ผู้เรียนคนที่1นะครับบอกเปิดแผ่นป้ายหมายเลข1หน่อยค่ะนะครับ เราก็เลือก ก่อนที่จะเลือกนะครับ เราใช้เครื่องมือตัวนี้ก่อน เครื่องมือตัวที่มีชื่อว่า Draggable Object นะครับ คลิกเลยนะครับ ผู้เรียนคนที่ 1 บอกว่าเอาแผ่นป้ายหมายเลข1เราก็หยิบแผ่นป้ายหมายเลข1ออกไป นะครับ หยิบแผ่นป้ายหมายเลข1ออกไป แล้วก็เริ่มถามนะครับว่า เป็นรูปอะไรนะครับ ถ้ายังตอบไม่ถูกกันนะครับ เราก็สุ่มรายชื่อขึ้นมาอีก ยกตัวอย่างแผ่นป้ายแผ่นถัดมานะครับ เอาเป็นหมายเลข 5 เลยแล้วกันนะครับ ก็ลองคลิกที่หมายเลข 5 แล้วก็ลองเลื่อนออกมา แบบนี้นะครับ แล้วก็ลองถามใหม่ได้คำตอบหรือยังนะครับ ก็ให้ผู้เรียน ส่งคำตอบเข้ามา หรือว่าทำการยกมือนะครับ ยกมือแล้วก็ตอบคำถามนะครับ ก็สามารถเปิดไปได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบนะครับถ้ายังไม่ได้ก็เปิดออกไปอีก นะครับ เปิดไปจนครบเลยนะครับ นี่ นะครับ เปิดไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายนะครับ เคลื่อนย้ายตัว Object ออกไปได้นี่นะครับ นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่ง เทคนิคนะครับ โดยการนำความสามารถของ classpoint ในเรื่องของ Draggable Object เนี่ยนะครับ มาประยุกต์ใช้งานเป็นเกมเปิดแผ่นป้าย ในการถ่ายภาพนะครับ ก็หวังว่า ตัวอย่างนี้นะครับจะเป็นไอเดียนะครับเป็นประโยชน์กับคุณครูนะครับที่กำลังมองหาเกมดีๆนะครับ เกมง่ายๆ ทายสนุกนะครับ ไปประยุกต์ใช้งานในห้องเรียนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอถัดไปขอบคุณและสวัสดีครับ